สวัสดีครับนำทุกท่านไปที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมดนะครับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดศึกลูกหนังปุ๋ยรุ่งอรุณลีกเป็นการพบกันระหว่างบางกอก FC นะครับพบกับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ เกมเริ่มนะครับเจ้าถิ่นบางกอก FC นะครับในชุดสีส้มสลับ ดำนะครับบุกจากขวาไปซ้ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับ ชยะเปิดโค้งมาบอลไม่ค่อยได้มองเช็ดเปียทางลูกนี้โอ้โหข้ามคานครับ
ดูบอลเปิดก่อนครับเปิดมาเสาแรกแล้วโมงเป็นทางยังสกัดช่วยไว้ได้ครับได้เสี่ยวแล้วครับ
เปิดเข้ามาอีกที 2-2 ได้มงลูกนี้เขาไม่เข้ากรอบครับโอ้ทักทายหนักทีเดียวครับ2หนติดกันเลยครับ
เป็นทางเอดิสันโซเรสครับได้โถมมากดมงตรงนี้ครับ
ฟรีคิกทางฝั่งซ้ายครับเวชยะวิ่ง ข้ามไปแล้วเปิดไปได้มงอีกแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห บางกอก FC ขึ้นนำแล้วครับจากกัปตันทีมบรรจงพดุงพัฒโนดมครับ
คราวนี้เอาจนได้ครับมงอย่างงามเลยครับ
เมื่อสักครู่นี้เป็นลูกฟรีคิกแล้วก็บรรจงครับเป็นคนโหม่งทำประตูขึ้นนำให้กับเจ้าถิ่น วีรพงษ์ทุ่มมา จังหวะนี้ยิงสวยมันโดนไม่ดีครับบอลลอยโด่ง แล้วก็ล้มไปในเขตโทษผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับบอลยังชุลมุนอยู่แล้วก็ไปเข้าทางบางกอกครับเลี้ยงหนีไปก่อนลิมาและได้ฟาวล์
ชิงมงกลางอากาศเนี่ยโมฮัมเหม็ด แล้วโอ้โหรุมกัน 3-4 คนครับ พอออกมาได้เนี่ยก็แตะนี่แล้วก็โดนคาโซกิเนี่ยเรียกฟาวได้ตาม สูตรเลยนะครับ
แล้วเกมนี้ โดนนำเร็วซะแล้วอ้าวสักลูกนี้อ้าวยังหาบอลไม่เจอยังจิ้มออกมาได้ครับแม่เกือบไป ยกออกมาครับชินวัตรต้องเคลียร์ก่อนลูกนี้ได้ฟาวล์เข้าถึงบอลช้ามากครับทางเซยะโคจิมะ
ผู้สินเตือนแล้วครับ ดูตรงนี้ก่อนนะครับก็จังหวะยกเท้าขึ้นมาแล้วถือว่าเป็นการเข้าสกัดที่อันตรายเหมือนกันครับ
วิชยะเปิดมาเสาแรกปวดทิ้งตูมเดียวเลยครับ พีประภพเปิดเข้ามาลูกนี้ได้หมกแล้วก็โห บอลถากเสาสองออกไปครับโอ้ได้ลุ้นครับโอกาสทองของทางน็อตกรุงเทพครับ พีประภพเปิดไม่ขึ้นครับ ติดบรรจงยังไม่ออกครับสรัญยู แล้วก็โยนโดกลับไปก็บอลแรงครับยานันสินรับได้สบายสรัญยูครับเปิดมาลูกนี้มงไว้ได้ครับบรรจง
เอาละครับจะได้ลุ้นนะครับแล้วมาเซตใหญ่เลยครับ
วิชยะครับ เปิดบอลจังหวะนี้ต้องชกออกมาเลยครับ แล้วก็ยิงสวนลูกนี้ก็ยังสกัดออกมาได้ เข้าทางบางกอกหนุนกลับไปอีกทีหนึ่งสะบัดโป่งลูกนี้เสาสองได้ยิงโอแป๊กออกหลังไปครับโอ้โหได้ยิงโล่งๆเลยการครั้งสุดท้ายแล้วครับวีรพงษ์ทุ่มมาลูกนี้ก็ยังมงสกัดไปได้ร้อยโดงบรรจงโคอีกทีหนึ่ง แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาในครึ่งแรกนะครับเป็นบางกอก FC เจ้าถิ่นครับนำน็อตกรุงเทพอยู่1-0ครับกลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับ เปิดทะแยงเข้ามาในมงสกัดไม่ได้ยิงสวนลูกนี้โอ้โหต้องปัดเลยครับ
เป็นประตูเลยนะครับบอลเปิดปุ๊บพุ่งมันไม่มีอะไรครับสกัดมาไม่ดีเข้าทางปืนซัดตัวนี้ของทางคาซูกิครับ โอ้จังหวะวางเท้าวอลเล่เต็มหลังเท้าเลยครับ
ทีมประพบเปิดด้วยซ้ายมงลูกนี้ลอยโด่งเสาสองมงตั้งกลับไปขวาไว้ได้ครับยานสิทธิ์ แล้วก็ออกบอลเร็วเลย ลิมา หลบมาหนึ่งโอ้โหโดนตัดเกมแล้วครับ
ทางโมฮัมเหม็ด กูยาดิโอครับ ติดเครื่องมาแล้วผ่านไปแล้วครับบอลผ่านแต่คนไม่ให้ผ่าน
ไม่รอดครับจังหวะนี้
สินแจกใบเหลืองครับกับทางธนวัฒน์พิมโยธานะครับ
เปิดเข้ามาเสาสองลูกนี้ชกไว้ได้ครับสนัน หลุยขึ้นมาเองครับ คิมยิงติด แล้วก็ปล่อยให้ยานสิทธิ์รับครับ จ่ายติด สยาโกจิมะ แทงลูกนี้ปล่อยแล้ววิ่งทะลุมาครับเอาแล้วครับลิมาไปเองลิมายิงเลยครับโอ้โหจะยัดมุมแคบ
ฝืนไปหน่อยนะครับลิมา ในกรอบมีเพื่อนที่วิ่ง จังหวะพยายามจะติดเครื่องหนีครับ น้ำหนักดีทิศทางไม่ได้ช็อตนี้ วิทยาทุ่ม
เสียกระดกเสาสองมงไม่ถนัดครับ ยังได้อยู่เอาจะตีลังกายิง แม่ บอลโดนแขนแล้วครับทางวรพจน์
จังหวะมันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับลุยต่อครับ
เสียนี่บอลตกแล้วก็ยังสกัดออกมาได้ครับ แล้ว มีมือผลักครับ
ทุ่มเร็วไม่ได้ครับ
พิชนนท์ครับตัวสำรองยิงลูกนี้มาไม่เข้ากรอบครับ
เหลือบมองเพื่อนจะจ่ายไม่ได้ครับลองซัดเองก็กลายเป็นว่ารีบยิงไปด้วยครับอาจจะเล่นหักข้อเสาแรกมันก็ยากไปหน่อยครับ
จังหวะนี้บอลมาเข้าทางน็อตกรุงเทพมุราคามิด้านซ้ายเพื่อนรออยู่พีประพบ มีเพื่อนวิ่งเติมขึ้นไปพีประพบเปิดลูกนี้ก็ออกมาชกไม่ได้ทันครับโอ้โหแล้วโดนชนเต็มๆเลยครับ
เล่นช็อตนี้บอลเปิดมาวัด 50-50 เลยครับแต่ว่ายาสิทธิ์ถึงบอลก่อนดูบอลเปิดไปก่อนครับฝั่งซ้ายแล้ว ตวัดยิงตามน้ำเลยครับ ปฏิกิริยายังยอดเยี่ยมนะครับถอยมาปัด น่าจะบนเส้นเลยด้วยครับ
ฟรีคิกของพีประพบครับ ตักเข้าไปลูกนี้บอลตกยังสกัดออกมาได้ครับบรรจง ย้อนกลับมา ไหลตามช่องลูกนี้ แล้วตวัดเข้าใน จับบอลไม่ดีครับ แล้วก็กระดกลูกนี้ก็ข้ามคานครับลูกนี้
ยิงทุกท่าเลยครับมีจังหวะขอลองไว้ก่อนนะครับขึ้นกันตรงนี้โอ้4 คนเจ็บที่ศีรษะไปเลยครับ
ไปตั้งรับในแดนกันหมดแล้วนะครับทางบางกอก บอลโด่งมาก็โป่งไว้ได้อีกครับแม่และได้ฟาวล์ด้วย บอลยาวของยานาสิทธิ์ครับเปิดไม่ดีเท่าไหร่ ทด5นาทีครับเหลืออีก4นาที
แล้วดูความเขี้ยวของ ยานาสิทธิ์ครับ อ่ะใบเหลืองเลยครับยานาสิทธิ์สุขเจริญ เปิดยาวขึ้นมา
โป่งต่อครับลิมา จับบอลยาว จะเจาะได้ไหมครับ ยังไม่ออก หวด ไปไกลๆเลยครับ เล่นบอลยาวเล่นสั้นไม่ได้แล้วครับทางน็อตกรุงเทพเวลาเหลือน้อยแล้วครับมงกลับมาหนุนกลับไปอีกทีหนึ่งทัสุกิเราวิ่งแข่งลูกนี้บอลแรงครับยานสิทธิ์ออกมา แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้บางกอกครับเฉือนชนะน็อตกรุงเทพ1-0นะครับทำให้พวกเขานั้นเก็บชัยชนะ2นัดรวดครับได้ไป6คะแนนเต็มครับ